สวัสดีครับมิสเตอร์ เอ็ม ชาแนล นะครับผมพอดีว่าวันหยุดผมได้ทำการขี่รถออกมานอกบ้านนะครับผมเกือบ ยี่สิบ กิโลนะครับผมขี่มาดีๆนะผมอยู่เฉยๆนะไฟก็โชว์นะครับผมเป็นไฟรูปเครื่องยนต์นะครับผมกิโลไมล์ก็ตกนะครับผมกิโลไมล์ไม่ขึ้นนะส่วนเข็มอื่นขึ้นปกตินะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะผมตัวเข็มน้ำมันก็รู้สึกว่าสวิงนะครับผมสองอย่างนะครับที่ไม่ขึ้นก็คือกิโลไมล์นะครับผมแล้วก็เกน้ำมันนะผมเกน้ำมันนี้สวิงนะครับผมส่วนวัดรอบขึ้นปกตินะครับแล้วก็เกจความร้อนนี่ขึ้นปกตินะครับผมผมก็เลยอัดคลิปถ่ายคลิปไว้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการถึงที่จุดหมายแล้วก็จะเช็คให้ดูนะผมว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับเอามาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโอเคครับผมก็ได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไฟก็ยังโชว์เหมือนเดิมนะครับผมวัดรอบทุกอย่างขึ้นปกตินะครับผมวิธีการเช็คพวกไฟโชว์นะครับผมก็คือเราต้องมีเครื่องสแกน โอ บี ดี ทู นะครับผมเพื่อเราจะวิเคราะห์ปัญหานะครับผมหาโค้ดนะครับผมว่ามันขึ้นโค้ดอะไรนะครับผมเราจะได้หาจุดอะไหล่เปลี่ยนถูกจุดซ่อมถูกนะครับผมของ อีซูซุ นะครับผมก็จะอยู่บริเวณใต้พวงมาลัยนะครับผมหรือว่าตรงคอนโซลนะครับ นี่นะครับผมได้ทำการเสียบเครื่อง โอ บี ดี เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใช้เครื่องสแกนเป็นมือถือนะครับตัวนี้เป็น ไอ โอ เอส นะครับผมผมก็ได้เสียบแล้วก็วิเคราะห์ปัญหาให้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมนี่นะครับผมโค้ดที่ขึ้นนะครับผม พี ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมวิธีการหาปัญหาโค้ดก็คือเอาอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมเข้า Google นะครับผมแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับผมว่า พี ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นั้นเกี่ยวกับปัญหาอะไรนะครับผมผมก็ได้ได้ไปค้นหาใน Google ไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ไล่อ่านไล่อ่านนะครับผมวิเคราะห์ปัญหานะครับผมเขาก็บ่งบอกให้นะครับผมว่ามันเป็นที่ระบบเข็มไมล์นะครับผมว่าจะเป็นเรือนไมล์สวิตช์เซนเซอร์ไมล์นะครับผมต่างๆเกี่ยวกับพวกไมล์นะครับผมเราก็ค่อยไปหาในตัวรถนะครับผมว่าจุดไหนบ้างนะครับผมเกี่ยวกับไมล์นะครับผมขั้นตอนแรกก็จะดูที่เรือนไมล์ก่อนนะครับผมว่าระบบเรือนไมล์นั้นมันเข็มเสียหรือเปล่านะครับผมบางคันก็เข็มพังระบบเรือนไมล์พังนะครับผมเราก็จะเช็คเรือนไมล์ก่อนนะครับผมว่าเรือนไมล์มันพังหรือเปล่านะครับผมก็จะมีขั้นตอนการเช็คอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ขั้นตอนการเช็คระบบเรือนไมล์ไฟฟ้านะครับผมว่ามันเสียหายหรือว่าเข็มพังหรือเปล่า อีซูซุ ดีแม็ก นะครับผมให้เราทำการเปิดสวิตช์แล้วก็กดค้างไว้นะครับกดปุ่มตัวที่ว่าเราเช็ค reset กิโลไมล์นะครับกดค้างไว้จากนั้นก็นับนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นปิดสวิตช์เปิดสวิตช์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมย้ำนะครับทีนี้กดย้ำรัวๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเข็มมันจะขึ้นทุกตัวเลยนะครับผมให้เราดูทีละตัวนะครับผมวัดรอบขึ้นหรือเปล่าปกติไหมต่อไปกิโลไมล์ปกติไหมเกย์น้ำมันเกย์ความร้อนขึ้นปกติหรือเปล่านะครับผมกระดิกทุกอย่างไหมครับถ้ามันไม่กระดิกตัวไหนตัวหนึ่งก็คือมันตายนะครับผมแล้วก็ตัวเลขนะครับผมเลขหนึ่งถึงเลขเก้าแล้วก็มาเลขศูนย์ขึ้นปกติหรือเปล่านะครับถ้าเราขึ้นปกติเรียบร้อยก็ถือว่าผ่านนะขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเช็คตัวเข็มไมล์นะครับผมหรือว่าตัวเฟืองไมล์ด้านล่างนะครับผมว่ามันเสียหายมันแตกหักหรือว่ามันพังหรือเปล่านะครับ โอเคนะผมหลังจากที่เราเซตระบบเรือนไมล์ไปที่เรียบร้อยนะผมเรือนไมล์ของผมไม่เสียนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะครับผมนี่ก็คือหน้าตาของสวิตช์เซนเซอร์เรือนไมล์ไฟฟ้าของ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับผมก็จะอยู่ประมาณท้ายเกียร์นะครับผมมุดลงไปตรงกลางตรงกลางเพลาก็จะเห็นเลยนะครับผมมันก็จะมีสายไฟเข้าอยู่สามเส้นนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราทำการเช็คระบบสายไฟก่อนนะครับเผื่อบางคันจะโดนหนูกัดสายไฟขาดก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับผมอันนี้ผมได้ทำการไล่เช็คไปที่เรียบร้อยของผมสายไฟไม่ขาดนะครับผมก็ปอกดูให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมจะทำการเปลี่ยนเซนเซอร์ตัวนี้นะครับผมนี่ตัวดำๆนะครับผมมันจะเป็นพลาสติกนะครับผมส่วนตัวท่อนในมันจะเป็นโลปิเนียมนะครับผมมันจะตรงเข้าไปในเกียร์จะเป็นเฟืองนะครับตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับส่วนมากมันจะไม่ค่อยเสียนะครับอีซูซุเท่าที่ทำการดูมานะครับผมก็คือตัวนอกนะครับผมหรือว่าตัวเซนเซอร์พลาสติกตัวไฟฟ้ามันจะทำการเสียก่อนนะครับผมส่วนใครที่มีของเพื่อนยืมมาลองก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับผมจะได้ไม่เสียตังค์ซื้อนะครับผมส่วนของผมมีเซ็นเซอร์ใหม่อยู่แล้วนะผมจะทำการคลายออกมาให้ดูนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนนะครับ นี่นะครับผมขั้นตอนแรกให้เราทำการเอาปลอกตัวนี้ออกก่อนนะครับผมมันจะเป็นตัวครอบนะครับผมพลาสติกหรือว่าเป็นเหล็กนะครับผมประทานโทษทีนะครับเป็นเหล็กบางๆให้เราแกะออกนะครับผมจากนั้นให้เราปลดปลั๊กไฟออกเอามือบีบตรงกลางก็ดึงออกได้เลยนี่แบบนี้นะครับผม วิธีการถอดก็จะใช้เป็นครีมล็อกนะครับผมหรือใครจะใช้เป็นปากแกเบอร์สามสิบสองก็ได้นะครับผมแต่ว่าครีมล็อกก็ง่ายเหมือนกันนะเพราะว่าตัวมันจะได้สั้นๆนะครับผมไม่ต้องหนีบแรงนะครับให้เราปรับครีมล็อกเท่ากับเบอร์น็อตก็พอนะครับผมเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมทำการปรับแล้วก็คลายออกนะครับ เราจะคลายเฉพาะตัวนอกนะครับผมตัวในไม่ต้องคลายนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นข้อต่อต่อกันนะครับผม ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงซื้อของใหม่มาลองเปลี่ยนเลยก็ลองไปยืมเพื่อนนะครับผมหรือว่าไปยืมอู่รถยืมอะไรก็ได้นะครับที่มีเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับผมมาลองใส่ก่อนก็ได้ถ้ามันเสียค่อยสั่งซื้อก็ได้นะครับผมแต่ของผมตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าผมเคยเปลี่ยนมาแล้วสองสามคันรถของญาติพี่น้องนะครับนี่นะครับผมหน้าตาของมันนะครับเดี๋ยวผมจะไปเทียบดูกับของใหม่นะครับ นี่ของใหม่ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับผมก็คือระบบไฟฟ้าเซ็นเซอร์เรือนไมล์ของ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับผมเพื่อนๆก็แล้วแต่จะไปเลือกหาซื้อมานะผมอะไรก็ไม่ขอบอกราคานะกันนะครับอย่าจะไปพาดพิงราคาต่างๆนะครับผม ก็ไปเลือกเอาของเกรดแท้เกรดดีของร้านอะไหล่มาเลยก็ได้นะครับผมมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับตัวนี้มันก็จะมีสลักตรงกลางนะให้เราใส่เข้าไปด้วยนะครับสลักตัวใหม่นะครับผมก็มองดูครับหน้าตาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปเราก็นำสวิตช์ใหม่มาสวมใส่ได้เลยนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเอาสลักตรงกลางให้มันตรงกับแกนตัวในนะครับผมถ้ามันตรงก็จะเข้าล็อกแล้วก็ใช้มือขันเข้าไปได้เลยนะครับผม ใช้มือขันให้มันตึงมือก่อนนะครับจากนั้นก็ใช้คีมล็อกตัวเดิมนะขันให้มันตึงมือพอครับไม่ต้องขันบีบแน่นนะครับ ขันประคองประคองก็พอนะครับผม ช่องของเรานี้ก็ไม่ได้เปิดร้านเปิดอู่อะไรนะครับผมพอดีว่าผมมีประสบการณ์การซ่อมรถมาเกือบสิบปีนะครับผมก็เลยเอาความรู้มาแบ่งปันนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไฟฟ้าใหม่เข้าไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทดูนะครับผมว่าไฟรูปเครื่องมันจะดับหรือเปล่านะครับผมถ้ามันไม่ดับเราก็ต้องใช้เครื่องดับนะครับ ไม่ดับนะครับผมนี่ก็คือสตาร์ทเครื่องอยู่กับที่นะครับผมยังไม่ได้ลองขี่นะครับผมก็ยังโชว์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาไปขับดูนะครับผมว่าเซ็นเซอร์ใหม่ที่เราเปลี่ยนเข้าไปนั้นมันใช้ได้หรือเปล่าไปลองขี่ใกล้ๆบ้านก่อนนะครับ นะผมได้ทำการขี่ออกมาหน้าปากซอยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันนี่เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมขึ้นไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็แสดงว่าเซ็นเซอร์ไฟฟ้าตัวนั้นมันเสียนะครับใส่ตัวใหม่เข้าไปก็ใช้ได้นะครับผมให้เราตรวจเช็คดูนะครับผมระบบเกย์น้ำมันที่ว่าต้นคลิปมันสวิงนะครับผมว่ามันขึ้นตรงมันสวิงหายสวิงหรือยังนะครับผมของผมก็หายไปที่เรียบร้อยแล้วก็เช็คดูตัวเลขด้วยนะครับตัวเลขว่าตัวเลขกิโลไมล์มันขึ้นหรือเปล่าขึ้นตรงหรือเปล่านะครับผมส่วนไฟรูปเครื่องก็ยังโชว์อยู่นะครับเดี๋ยวไฟรูปเครื่องนั้นเราจะทำการใช้เป็นเครื่อง โอ บี ดี ทู ดับเอานะครับผมเดี๋ยวเราไปกลับบ้านก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดับไฟกันนะผมขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมครับเสียบเข้าไปครับเครื่อง โอ บี ดี ทู แล้วก็มาดูโค้ดนะครับผมว่ามันยังขึ้นโค้ดเก่าหรือเปล่านะครับ เข้าไปนี่ยังขึ้นโค้ดเก่านะครับผมหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์โค้ดนะครับผมเคลียร์โค้ดให้ไฟตัวนี้มันดับต้องเปลี่ยนเซนเซอร์ใหม่ก่อนนะครับถึงจะเคลียร์ได้นะครับไฟมันถึงจะดับนะครับผมไม่ ต้องเปลี่ยนแล้วก็เราทำการเคลียร์นะครับส่วนข้าวเขียวแล้วก็กดคำว่าเคลียร์โค้ดนะครับผมปึ๊บนี่โค้ดมันก็จะขึ้นถูกต้องแบบนี้ขึ้นว่า no code นะครับผมเป็นรูปเขียวๆนะครับผมก็คือไม่มีโค้ดแล้วนะครับผมแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ไฟมันดับนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทเครื่องดูนะครับ นี่ดับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ถือว่าผ่านนะครับผมเร่งเครื่องดูเป็นไงขึ้น no code ปลอดภัยนะครับผม ทุกอย่างนะครับผมปกตินะครับผม ก็ถือว่าภารกิจนะครับผมการซ่อมวิเคราะห์ปัญหากิโลไมล์ไม่ขึ้นเข็มไมล์สวิงไฟรูปเครื่องโชว์นะครับผมขึ้นโค้ด พี ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมก็ทำตามคลิปเลยนะครับผมส่วนใครที่ไม่มีเครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหาก็จะลำบากหน่อยนะครับผมแต่ก็สามารถดูคลิปนี้เบื้องต้นได้นะครับผมแล้วก็เข้าอู่ประจำไปให้ช่างเขาจัดการทำการเปลี่ยนนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีข้องใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการตอบคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ